คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีบอกว่าสติปัฏฐาน4กับอานาปานสติมันแตกต่างกันยังไงการทำอานาปานสติจำเป็นต้องไล่ขั้นตอนจากกายเวทนาจิตธรรมหรือไม่ ขอตอบย้อนขึ้นไปนะอานาปานสตินะ คือมีลำดับขั้นของมันอยู่ ถ้าอ่านดูในอานาปานสติสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าแยกแยะไว้ชัดเจนอย่าง เราเนี่ยกำลังฟุ้งซ่านอยู่เนี่ยคงไม่มีปัญญาไปแบบดูใช่ไหมว่าปิติหายใจเข้าปิติหายใจออกปิติเป็นยังไงปิติแบบเนียนๆนะปิติแบบที่มันสามารถคงเส้นคงวาได้เนี่ยมันก็คงทำไม่ได้ แต่ถ้าเอาขั้นต้นเลยหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกอย่างเนี้ยใครๆมันก็ทำได้ แล้วเสร็จแล้วพอทำต่อไปจนถึงขั้นที่ว่าหายใจออกหายใจเข้ารู้ว่าไอ้ความ ปรุงแต่งทางกายระงับนะ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนไป แต่บางคนไปแปลกายสังขารในอานาปานสติว่าเป็นลมหายใจเนี่ยคือลมคือคำว่ากายสังขารเนี่ยมันแปลได้สองอย่างลมหายใจหรือไม่ก็ความปรุงแต่งอันเป็นไปทางกายนะ ทีนี้เราสามารถดูได้เลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้หายใจเข้าหายใจออกไปจนกระทั่งถึงขั้นสูงๆเลยนะมันไม่มีนะพระพุทธเจ้าสอนให้หยุดหายใจถ้าจะหยุดหายใจมันหยุดเองในฌานสี่แต่ว่าใน ขั้นต้นๆเนี่ยมันไม่มีการหยุดลมหายใจเนี่ยเห็นไหมมันมีลำดับมันมีขั้นตอนที่เป็น1 2 3ไปอานาปานสติสรุปคือนะมันมีลำดับขั้นของมันอยู่นะนี้ถามว่าสติปัฏฐาน4กับอานาปานสติแตกต่างกันยังไง อานาปานสติ ถือเป็นหัวหน้า ของการฝึกสติปัฏฐาน4ทั้งหมด พระพุทธเจ้า เอาส่วน ของอานาปานสติเนี่ยแบ่งมาส่วนหนึ่งนะเอามาเป็นหัวหน้านำสติปัฏฐาน4ท่านเรียกว่าอานาปานปัปพะหมายถึงส่วนหรือ section ของการ เจริญสติ โดยอาศัยลมหายใจเป็นที่ตั้ง คือขึ้นต้นมาเนี่ย ก่อนที่จะ ให้ รู้ไอ้ส่วนของกายเวทนาจิตหรือธรรมส่วนอื่นๆเนี่ยท่านให้รู้ลมหายใจก่อน เพราะฉะนั้นสรุปนะถ้าพูดถึงสติปัฏฐาน4อันนี้ใหญ่กว่าอานาปานสติแต่อานาปานสติเนี่ยแบบหลับตาแล้วก็ดูลมหายใจไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าทำเป็นนะเอาแบบที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะก็ครอบคลุมกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน ตรงนี้มันจะ เป็นเรื่องปลีกย่อย advance ไปนิดนึงผมไม่พูดยาวก็แล้วกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่คงไม่สนใจจุดนี้นะ